สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมเลยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างนะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ สบายดีใช่ไหมเอ่ย เด็กๆออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย หมั่นล้างมือให้บ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 นะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราก็ไปติดตามชมกันเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจะพอจำกันได้ไหมเอ่ย เราลองไปดูเครื่องหมายแรกกันนะคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะใช้ในการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีค่าเท่ากันนะคะเด็กๆ ไปดูเครื่องหมายตัวต่อไปกันค่ะ ค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ จะใช้ในการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะเด็กๆ เราลองไปทำโจทย์พร้อมๆกันดูนะคะ ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ เรามาดูรูปภาพฝั่งซ้ายมือกันค่ะ รูปภาพยางลบนะคะ มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะมานับพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ รูปภาพยางลบฝั่งซ้ายมือนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 6 รูปภาพนั่นเองค่ะ เราจะมาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ รูปยางลบเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะมานับพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 รูปภาพยางลบฝั่งขวามือนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 3 รูปภาพนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าเด็กๆจะเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับดีคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับถูกต้องนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะ2จำนวนนี้ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เราลองไปทำโจทย์ข้อต่อไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราจะมาดูในส่วนของข้อนี้กันต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับให้ถูกต้องเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะมาดูรูปภาพฝั่งซ้ายมือกันนะคะ เราจะมานับพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 ด 8 9 10นะคะ รูปภาพกรรไกรฝั่งซ้ายมือนะคะ มีทั้งหมด 10 รูปภาพนั่นเองค่ะ เราจะมาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ เด็กๆ เราจะมานับพร้อมๆกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ รูปภาพกรรไกรฝั่ง ขวามือนะคะ มีทั้งหมด 10 รูปภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆ ลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าเด็กๆจะเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับดีคะ เครื่องหมายเท่ากับถูกต้องนะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะ2จำนวนนี้มีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูโจทย์ในข้อนี้กันต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ รูปภาพดินสอนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีทั้งหมด 8 รูปภาพนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆลองมาดูฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ เราจะมานับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 รูปภาพดินสอนะคะ ฝั่งขวามือมีทั้งหมด 4 รูปภาพนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าเด็กๆจะเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับดีคะ เครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะ2จำนวนนี้ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่มที่ 5 เหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆ หน้าปกก็จะเป็นรูปร่างสีแดงนะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ แล้วไปติดตามชมกันนะคะว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 10 นั่นเองค่ะ เท่ากันหรือไม่เท่ากัน นับและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนของใช้ต่างๆในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเปรียบเทียบและเขียนเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับ ในช่องวงกลมให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันสักหนึ่งข้อนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เด็กๆลองมานับดูนะคะจำนวนรูปภาพ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนเลข 8 ฮินดูอาราบิกลงตรงนี้เลยนะคะ แล้วมาดูฝั่งขวามือตรงนี้บ้าง เรามานับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนเลข 10 ฮินดูอาราบิกลงตรงนี้นะคะ แล้วเด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าเด็กๆจะเติมเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆต้องเติมเครื่องหมายไม่เท่ากับลงตรงนี้นะคะ เพราะ2จำนวนนี้ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ส่วนที่เหลือเด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วก็มาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ คุณครูจะรอค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ วันนี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เด็กๆทบทวนในเรื่องของเครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ เด็กๆพอจะจำเครื่องหมาย2เครื่องหมายนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ